สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ที่เบลเยียมนะ กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คืออากาศเย็นมาก เมื่อคืนหิมะลงนะคะ หิมะตกนะ ก็จริงๆแล้วมันก็หนาวแล้วนะ นะที่เบลเยียมคืออากาศหนาวมาก แต่ว่าสำหรับช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ วิตามินตัวไหนที่เรายังกินอยู่และมันสำคัญมากสำหรับเรานะสำหรับหน้าหนาว อ่านี่ก็คือเพิ่งจะ เพิ่งจะไปสั่งมานะคะ เพิ่งจะไปรับของมา เดี๋ยวแกะดูก่อนก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Amway เหมือนเดิมนะคะ ที่เบลเยียม อ่าเราเชื่อถือในคุณภาพของ Amway มาโดยตลอดนะคะ ก็คือขาดไม่ได้ โดยเฉพาะแบบ ช่วงหน้าหนาวอย่างนี้นะคะ <coughs> วิตามินนะสำคัญมากนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเออกินอาหารไม่ค่อยครบห้าหมู่อย่างเรา <laughs> อย่างเรานะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราไป ซื้ออะไรมาเพิ่มบ้างนะคะ อันนี้คือบางส่วนนะคะที่เรากินอยู่ในในช่วงนี้จริงๆก็คือกินอยู่หลายตัวมาก แต่วันนี้ก็เดี๋ยวมาแนะนำประมาณนี้แล้วกันเนาะคือหลายๆคนที่เคยดูคลิปอะไรไปนะคะ ก็คงจะเคยเห็นนะคะ ว่าเรากินวิตามินตัวไหนบ้าง แต่อันนี้คือเพิ่งไป ซื้อมาใหม่นะคะ คือเหมือนกับว่าหมดแล้วก็คือต้องซื้อซื้อเพิ่มก็คือต้องกินตลอด อ่ะสำหรับหน้าหนาวนะคะ ก็นี่ขาดไม่ได้ก็คือวิตามินดีนะคะ ตัวนี้คือเขาเรียกอะไรอ่ะ คือด้วยความที่อยู่เมืองนอกนะคะ อยู่เบลเยียมคือมันไม่มีแสงแดดนะคะ ไม่มีแสงแดด เพราะฉะนั้นคือวิตามินซีเออวิตามินดีคือขาดไม่ได้ ตัวนี้มันจะทำให้เรารู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่านะคะ ไม่รู้สึกแบบเหนื่อยล้าหรือว่ารู้สึกแบบ ง่วงเหงาหาวนอนนะคะ อ่ะก็คือวิตามินดีคือมันจะทำให้เราแบบเออ active active ตลอดเวลานะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการดูดซึมแคลเซียมได้ดีมากขึ้นนะ ตัวนี้เอ่อ วันละหนึ่งเม็ดนะคะ วันละหนึ่งเม็ดมีอยู่เก้าสิบเม็ดนะคะ อ่า นี่ก็คือวิตามินดี จริงวิตามินดีก็เป็นเม็ดสีขาวนั่นแหละนะ อ่า นี่นะคะ เม็ดสีขาวเล็กๆอย่างนี้นะ ก็กินวันละหนึ่งเม็ดนะคะ กินพร้อมอาหาร อันนี้คือหมดแล้วก็คือต้องซื้อใหม่นะคะ วิตามินดีคือขาดไม่ได้ แล้วก็มีตัวไหนอีกนะคะ ที่ขาดไม่ได้อีกเหมือนกัน เอ่อ True Vivity นะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของ ผิวนะคะ ของผิวพรรณ รอยเหี่ยวย่นต่างๆนะคะ ตัวนี้เป็นแบบผง แบบชงนะคะ จริงๆก็คือแบบว่ามันหมด เอ่อ มันหมดไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เลยเอ้ยแบบ เรากินพวก คิว เท็น พวกอะไรอยู่นะคะ พวกคอลลาเจน ก็เลยแบบเออเดี๋ยวพักสักเดือนหนึ่งนะคะ แล้วค่อยกลับมาซื้อตัวนี้ใหม่เนื่องจากว่าราคามันค่อนข้างสูงนะคะของ True Vivity ตัวนี้ กล่องนี้น่าจะประมาณพันกว่าบาทนะคะ สามสิบเจ็ดยูโรประมาณนี้นะคะ กล่องนี้นะคะก็จะมีอยู่ สามสิบ ซอง สามสิบซอง เอ่อ สิ่งที่เราเป็นห่วงมากนะคะ สิ่งที่เราแบบไม่ค่อยจะแบบไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ใน แอมเวย์ นะคะ ที่เบลเยียมนะ นั่นก็คือวันหมดอายุ อันนี้ผลิตมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม นะคะ หมดอายุนี่ปีหน้านะคะ มกราปีหน้า เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องกินแบบเร่งด่วน <laughs> เดือนธันวาคือต้องหมด อันนี้คือมันผลิตมาได้ยังไง ผลิตมาตั้งนานแล้วนะคะ โอ้เสียดายมากเลยนะ เออเสียใจมากที่แบบว่าเออ เพราะว่าเราว่าอยู่เมืองนอกนะคะ อยู่เบลเยียมนะคนเขาไม่ค่อยกิน แอมเวย์ ไม่ค่อยกินอะไรผลิตภัณฑ์ประมาณนี้นะ ฝรั่งเขาไม่ค่อยกินกันนะคะ มีแต่แบบคนไทยเรานี่แหละ อันนี้ก็คือช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ชงดื่มวันละหนึ่งซองนะคะ ตอนเช้า ตอนเช้าหรือว่าตื่นขึ้นมาก็ชงดื่มเลยนะคะ จะช่วยในเรื่องแบบผิวพรรณดูดีขึ้น ดูเต่งตึง ดูดูอวบอิ่ม ดูไม่แก่ไม่แห้งเหี่ยวนะคะ อ่านี่สีม่วงนะ อันนี้คือขาดไม่ได้ คือทั้งหมดแล้วคือต้องซื้อนะคะ ของ True Vivity ตัวนี้ และอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือวิตามินซีนะคะ เอ่อ เอช เอ สาม ตัวนี้ Daily Serum อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะ สี่สิบเจ็ด ยูโรนะคะ ประมาณ เอ่อ ประมาณ พันห้า พันหก พันเจ็ด เอ่อ พันห้า พันหก พันเจ็ด นี่แหละนะ ตัวนี้ถ้าคิดเป็นเงินไทยอะนะ อ่า ตัวนี้นานหน่อยนะคะ หมดอายุปี สองพันยี่สิบเจ็ด เออ นี่ค่อยโอเคหน่อย ก็คือยัง ยัง ยังรอใช้ได้อีกนาน เพราะว่าขวดเก่ายังไม่หมดนะคะ อันนี้คือสั่งมาเผื่อไว้ เนื่องจากว่ามันเป็นอะไรอะ Black Friday นะคะ มันโปรโมชั่นพอดี สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยสั่งมาไว้ก่อน จริงๆของเก่ายังไม่หมดนะคะ แต่ว่านี่คือซื้อมาสำรองไว้ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของนะคะ ที่ใครที่ที่รู้อยู่นะว่ามันจะช่วยในเรื่องของเอ่อผิวหน้าที่แบบดูดูเต่งตึงขึ้นดูกระชับขึ้นนะคะ ริ้วรอยดูลดเลือนลงนะคะ แล้วก็แบบพวกรูขุมขนมันก็จะกระชับนะคะ มันดูแบบดูดูอิ่มฟูนะคะ ดูดูเด้งขึ้น ดูไม่แก่นะคะอ่ะตัวนี้คือแบบใช้แล้วแบบว่าติดใจนะ คือต้องใช้แล้วก็หมด หมดแล้วก็ซื้อ หมดแล้วก็ซื้อนะคะ ตัวนี้ประมาณพันกว่าบาทนะ ที่เมืองไทยนะพันเก้านะคะ ที่นี่ถูกหน่อยนะอ่ะก็ตัวนี้เป็นวิตามินซีผสมสดนะคะ เอ่อกล่องนึงนะคะ หลอดหนึ่งก็ใช้ได้ สามสิบวันนะคะ นี่ก็จะเป็น ขวดอย่างนี้นะคะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นวิตามินซีอืมอันนี้ก็ผสมกันนะคะ ผสมสด อ่ะ พันพันกว่าบาทนะคะ ที่เมืองนอก สี่สิบเจ็ด ยูโร อันนี้คือขาดไม่ได้ หมดแล้วก็คือต้องต้องซื้อนะคะ หมดแล้วต้องซื้อ อ่ะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราเพิ่งจะ ลองใช้นะคะ ตัวนี้เป็นสครับนะคะ ที่จริงใช้สครับตัวอื่นอยู่นะคะ แต่ว่าที่เมืองนอกที่เบลเยียมคือมันอากาศหนาว ผิวแห้ง ผิวเป็นมันเป็นเป็นขุยนะคะ ผิวลอกเป็นขุยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคือสครับนี่คือขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็เลยเอออยากจะลองใช้สครับของ Amway ดูนะคะ อ่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะเอ่อลองใช้ตัวนี้นะคะของ Amway ตัวนี้ราคาถูกหน่อยนะราคาพันกว่าบาทนี่แหละนะคะประมาณเอ่อยี่สิบยี่สิบกว่ายูโรนี่แหละอ่าตัวนี้เอ่อร้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกรัมนะคะ เอ่อตัวนี้ อ่าผลิต เดือนมีนาสองพันยี่สิบสี่โอเคยังใช้ได้อีกนานสักพักหนึ่งอ่าสักปีนี่แหละนะคะอ่าตัวนี้ก็เป็นสครับบำรุงผิวขัดผิวนะคะพวกริ้วรอยต่างๆแล้วก็พวกรูขุมขนผิวแห้งแตกเป็นขุยต้องลองใช้ตัวสครับตัวนี้นะคะนี่แล้วก็นะคะที่ ที่อยู่ตรงนี้นะคะอันนี้คือที่กินแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือต้องกินต่อเนื่องกินตลอดนั่นก็คือโปรตีนนะคะนี่โปรตีนตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายอย่างเรานะคะคือเขาเรียกอะไรอ่ะ กินอาหารนะคะอาหารก็ครบบ้างไม่ครบบ้างเพราะฉะนั้นคือโปรตีนจะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของความสมดุลของร่างกายต่างๆแล้วก็ทำให้เราไม่ค่อยหิวนะคะคือ จริงๆเราอยู่เบลเยียมนะเรากินอาหารแค่ตอนนี้คือแค่วันละหนึ่งมื้อนะคะคือกินแค่ตอนเที่ยงตอนเย็นก็จะเป็นพวกผลไม้แล้วก็โปรตีนนะคะโปรตีนตัวนี้เราจะผสมกับของ Amway ตัวนี้นะคะผสมกับ All Plant Protein ที่เป็นโปรตีนจากพืชพันธุ์นะคะที่ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์นี่ ก็จะผสมกันนะคะโปรตีนตัวนี้นะคะเป็นพวกไข่นะโปรตีนจากไข่ตัวนี้แล้วก็ผสมกับจากพันธุ์พืชตัวนี้แล้วก็มีผสมอีกตัวหนึ่งนะคะคือคอลลาเจนอ่าตัวนี้ก็คือขาดไม่ได้พวกคอลลาเจนก็จะผสมเข้าด้วยกันนะคะนี่สามสามตัวนี้นะคะก็ชงดื่มในแต่ละวันนะคะทุกวันอ่าตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อนี่แหละ ช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อให้เราแบบเออดูฟิตขึ้นดู firm ขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ค่อยหิวอ่าถ้าหากว่าหิวก็ชงดื่มนะคะสามตัวนี้ผสมกันมันจะช่วยช่วยกันให้มันแบบว่าเออทำงานได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้คือขาดไม่ได้ อันนี้ขาดไม่ได้ตัวนี้ที่เบลเยียมสามสิบเจ็ดยูโรนะคะสามสิบเจ็ดยูโรตัวนี้ก็ถูกหน่อย ตัวนี้ซื้อในร้านขายยานะคะคอลลาเจนตัวนี้น่าจะประมาณเอ่อ สักยี่สิบยูโรนี่แหละหรือสิบ สิบห้า สิบแปดยูโรนี่แหละประมาณนี้นะคะตัวนี้ไม่ค่อยแพงคอลลาเจนตัวนี้เขาว่าชงได้ยี่สิบครั้งตัวนี้คือสามร้อยสามสิบกรัมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นผงนะคะผงสีขาวๆนี่ อ่าก็ผสมกันมันก็จะละลายละลายน้ำนะคะตัวนี้เป็น wheyprotein ที่จะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้ออย่างที่บอกไปนะคะนี่ก็ผสมเข้ากันนะคะเป็นรสวานิลาก็จะอร่อยนะคะ อ่านี่ก็สามตัวช่วยในเรื่องของร่างกายของเรานะคะร่างกายกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ไม่ค่อยหิวนะคะคือเรากินอาหารแค่มื้อเดียวนะคะวันละหนึ่งหนึ่งมื้อหนักๆก็คือจะกินหนักๆกินข้าวกินอะไรหลังจากนั้นก็จะเป็นพวกผลไม้พวกผักผลไม้นะคะหรือว่าจุ๊บจิ๊บนะคะบางทีแบบเออหิวก็จะกินกล้วยหรือว่ากินขนมนิดหน่อยนะคะแค่นั้นพอตอนกลางคืนก็เวลาดูหนังดูอะไรก็กินพวกเอ่อแอปเปิลนะคะแอปเปิลแล้วก็พวกส้มพวก มะม่วงนะคะแล้วแต่ว่า วันนั้นมีอะไรในบ้านนะคะหรือว่าไปซื้ออะไรมามาตุนไว้ก็จะประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ยังมีนะคะตัวนี้นะสำหรับคนไทยอย่างเรานะคะคนไทยที่แบบว่าเฮ้ยแบบกินข้าวเหนียวนะคะกินข้าวเหนียวกินข้าวแล้วแบบมันเขาเรียกอะไรมันถ่ายไม่ออกนะคะคือด้วยความที่แบบอยู่เมืองนอกใช่ไหมบางทีพวกผักพวกอาหารมันไม่เหมือนที่บ้านเรานะคะบางทีกินแล้วมันท้องอืดอ่ะถ่ายไม่ออกเข้าห้องน้ำลำบากนะคะก็จะกินพวกตัว fiber powder ตัวนี้นะคะ ราคาจำไม่ได้นะคะตัวนี้จำไม่ได้น่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ยูโรประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบชงดื่มอย่างนี้นะคะนี่เป็นแบบซองนะคะมีสามสิบซอง ตอนนี้คือกินใกล้จะหมดแล้วนะคะ <laughs> เหลืออยู่ประมาณสี่ซองนี่นะคะอันนี้คือเราจะกินเฉพาะช่วงที่แบบว่าเออถ่ายไม่ออกนะเข้าห้องน้ำไม่ได้คือเราจะชงตัวนี้ดื่มก่อนนอนนะคะเวลาที่แบบว่าเออท้องแบบหลังจากที่เราว่างๆนะคะตั้งตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงตอนคืนก่อนนอนก็คือดื่มชงชงดื่มนะคะตื่นเช้ามาจะได้เข้าห้องน้ำสะดวกตัวนี้เราว่าดีนะแบบเออมันมันทำให้แบบมันมันง่ายขึ้นนะคะชีวิตการดำรงชีวิตมันง่ายขึ้นด้วยความที่แบบเออเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบว่า ลำบากมากนะคะในการเข้าห้องน้ำอ่าตัวนี้คือช่วยได้สำหรับคนไทยนะคะที่แบบว่าเออมาอยู่เมืองนอกแล้วแบบ เข้าห้องน้ำลำบากนะคะตัวนี้นะอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะสำหรับหน้าหนาวหรือว่าคนที่ออกกำลังกายนะคะนั่นก็คือวิตามินซีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบชงดื่มนะคะเป็นเป็นแท็บเล็ตนะคะเป็นเม็ดอย่างนี้นะอืมเป็นเม็ดอย่างนี้แล้วก็เอาใส่ในน้ำนะคะแก้วน้ำมันก็จะละลายน้ำนะคะตัวนี้คือจะช่วยให้เราแบบรู้สึกแบบกระปรี้กระเป๋านะคะแข็งแรงรู้สึกสดชื่นแล้วยังบำรุงผิวพรรณด้วยนะคะวิตามินซีเนาะก็สำคัญนะคะ เออ บางทีก็หนาวบางทีก็ร้อนนะ <laughs> คลุมคลุมโอ้ย ตอนนี้คือหน้าหนาวอ่ะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ แล้วก็ยังมีที่ขาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือน้ำมันปลานะคะตัวนี้มีอยู่สองแบบมีน้ำมันตับปลากับน้ำมันปลานะคะน้ำมันปลาตัวนี้โอเมก้าสามนะคะของ Amway อ่าตัวนี้ วันละหนึ่งเม็ดนะคะมีอยู่สามสิบเม็ดก็ประมาณหนึ่งเดือนนะคะน้ำมันปลาของ Amway แล้วก็มีน้ำมันตับปลานะคะ Super Cod Liver นะคะตัวนี้ Oil Complex อ่าตัวนี้หกสิบแคปซูลนะคะก็จะช่วยในเรื่องเอ่อต่างๆนะคะในอวัยวะของร่างกายเรานี่แหละให้มันดูทำงานดีขึ้นดูสมบูรณ์ขึ้นดูแข็งแรงขึ้นช่วยในเรื่องของพวกสมองอะไรต่างๆนะคะน้ำมันปลาขาดไม่ได้ยิ่งอายุมากขึ้นก็คือต้องกินนะคะวิตามินนะ อันนี้ก็คือวิตามินที่เรากินอยู่ในช่วงนี้นะคะในช่วงนี้ช่วงของเอ่อหน้าหนาวนะคะที่เบลเยียมนะก็เป็นวิตามินที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะถ้าหมดก็คือต้องต้องซื้อมาเพิ่มทันทีนะคะเนื่องจากว่าร่างกายของเรามันมันต้องการวิตามินนะคะจะทำให้ ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นไม่ไม่ป่วยนะคะ ไม่ป่วยเอาจริงๆเราเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นปีแล้วนะคะ ยังไม่ได้ป่วยออดออดแอดแอดคือเป็นไข้หวัดอะไรนี้ก็คือไม่ได้เป็นเลยนะคะ ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นก็คือวิตามินสำคัญมากนะคะ แล้วก็ไม่อยากแก่ก็ต้องทานวิตามินนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำติชม หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ข้างล่างนี้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ